นักกอล์ฟสาย feeling หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับเหล็กตีง่ายรุ่นยอดนิยม อย่าง Ping i530 หรือ TaylorMade P790 ใช่ไหมครับ ที่เป็นเหล็กตีไกลที่มีหัวกลวง แต่ช่องโหว่ที่สำคัญของเหล็กเหล่านั้นคือ feeling ครับ แม้จะไกลแต่เสียงอาจจะแคร้งหรือ feeling อาจจะกระด้าง ไม่นุ่มนวลเหมือนเหล็ก Forged แท้ๆ ทีนี้มาดูทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสาย feeling EPON AF 306 Forged รุ่นปี 2023 ครับ มันชนะเหล็กตีไกลยังไง EPON AF 306 ถูก Forged จากโรงงาน Endo ครับ ให้ feeling ที่นุ่มและหนึบที่สุดในตลาด แต่ก็มี Pocket Cavity ที่ช่วยชดเชยความผิดพลาดได้ดีกว่าเหล็ก blade สรุปคือคุณได้ feeling ที่นุ่มนวลเหนือกว่า P790 แต่ยังได้ความง่ายที่ใกล้เคียงกันครับ ถ้าคุณยอมแลกระยะทางที่ไกลสุดขั้วไป 5-10 หลา เพื่อแลกกับ feeling ที่นุ่มนวลที่สุด และความสามารถในการควบคุมลูกได้คมกว่า AS 306ก้าน 590 NEO Flex S ชุดนี้คือตัวจบสำหรับสาย feeling ครับ
สนใจก้านโมพรีเมียมไม้กอล์ฟมือสองสภาพดีจากญี่ปุ่น ไปที่ golfshaft.online จากนั้นคลิกที่ขีด 3 ขีด และคลิกที่ price list มีสินค้าให้เลือกหลายร้อยรายการ